Please welcome the representative from Malaysia. Thank you.
ขอบคุณมากคุณขวัญ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคhatyai คุณอนัญญาครับ คุณครูที่วิทยาลัยเทคนิคhatyai ยัง berusaha Timbalan Pengarah Kolej Vokasional Ipoh Puan Hajah Nur Aisyah binti Onansyah dan pensyarah-pensyarah Kolej Vokasional Ipoh. Assalamualaikum, salam sejahtera และสวัสดีครับทุกคนนะครับ ผมมูฮัมหมัดริซัลบินอาหมัดนะครับ ผมเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปครับ ผมสอนอนุปริญญาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ และ <laughs> ผมเจ้าหน้าที่ประสานงานระหว่างประเทศนะครับ วันนี้ผมมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้นำเสนอวิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปให้กับทุกท่านที่วิทยาลัยเทคนิคhatyaiได้รู้จักนะครับ ข้อมูลทั่วไป วิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปตั้งอยู่เมืองอิโปนะครับ ไปอิโปแล้วหรือยังครับ <laughs> อิโปไปกัวลาลัมเปอร์ประมาณ 250 กิโลเมตร ไปhatyaiประมาณ 350 กิโลเมตรครับ วันเวลาการเปิดให้บริการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาครับ ปิดวันเสาร์อาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์ จำนวนบุคลากรครับ จำนวนบุคลากรครูมี 607 คนครับ พนักงานราชการมี 19 คนครับ จำนวนนักศึกษามี 448 คนครับ วิสัยทัศน์และพันธกิจครับ วิสัยทัศน์ ผู้นำในการจัดการอาชีวะและเทคนิคศึกษา พันธกิจ จัดและส่งเสริมการเทคนิคและอาชีวศึกษาโดยคำนึงถึงคุณภาพของหลักสูตรครับ การบริหาร นี่คือแผนผังบุคลากรครับ มี ผอ. หนึ่งคนครับ รองผู้อำนวยการสามคนครับ ที่บนที่สุดคือนายฮาจีไซฟุล บาฮารี บิน มะซิลาครับ เขาเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัย เขามาที่นี่ไม่ได้ครับ แต่เขาฝากความคิดถึงให้ทุกๆ คนที่นี่ครับ รองผู้อำนวยการมีสามคนครับ รองผู้อำนวยการที่หนึ่งคือ Puan Hajah Nur Aisyah binti Anwar Shah ครับ เขานั่งที่นี่ครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครับ นั่งตรงนั้น นั่งตรงนี้ครับ คือนางอาติกาครับ เขาเป็นครูภาษาอังกฤษ นี่ฮัสลิซา ครูอะไรครับ <laughs> ครูภาษามาเลย์ครับ ภาษามาเลเซียครับ อันนั้นเป็น kaunselor ครับ ราเดน นั่งอยู่ทางนั้นคืออานิสครับ เป็นครูภาษาอังกฤษครับ นั่งอยู่ข้างๆ เขาคือ Puan Sazira ครูวิทยาศาสตร์ครับ นี่คือ Cik Muhammad Hasif เป็นครูวิทยาศาสตร์ครับ อันนั้นเป็นฝึกงานครับ ฝึกงาน สาขาวิชาที่เปิดสอนที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ เอ้ย ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปห์ครับ ขอโทษครับ <laughs> วิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปห์มีหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพครับ และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง นี่คือชั้นปีที่ 1 ชั้นปีที่ 2 ชั้นปีที่ 3 และชั้นปีที่ 4 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 อายุ 16 ปีครับ แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ปวช ระบบคอมพิวเตอร์และระบบเครือข่ายครับ ปวส อนุปริญญาเทคโนโลยีสารสนเทศครับ นี่แผนกธุรกิจ ปวช การตลาด ปวส การตลาดด้วยครับ อันนี้เป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีโยธา นี่คือเทคโนโลยีการก่อสร้างครับ อันนี้เป็นสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกลและการผลิต ความสำเร็จของวิทยาลัย ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโป ที่หนึ่งคือนวัตกรรมครับ นวัตกรรมนักศึกษาและอาจารย์ในปีนี้วิทยาลัยได้รับรางวัล 12 รางวัลครับ ปีที่แล้ววิทยาลัยได้รับรางวัล 26 รางวัลครับ นี่คือรูปนวัตกรรมครับ ความสำเร็จ ของวิทยาลัยที่สองคือรักบี้ครับ นี่คือรูปครับ ความเป็นนานาชาติ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโปภูมิใจที่ได้เป็นสมาชิกพันธมิตร Guangxi International Sister Cities Alliance on Vocational Education ครับ กวางซีเป็นเมืองในประเทศจีนครับ นี่คือใบรับรองเนี่ย กิจการส่งเสริมความเป็นนานาชาติ นี่คือรูปนะครับ นี่คือใบรับรอง ความรับผิดชอบต่อสังคมขององค์การครับ ที่หนึ่งซ่อมคอมพิวเตอร์นอกสถานที่ครับ สองบริการล้างแอร์การส่งเสริมและการบำรุงรักษา ที่สามบริการส่งเสริมและปรับปรุงอาคาร นี่คือรูปนะครับ งานสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ยากไร้ การแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติ นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาอิโป มีความ ร่วมในการแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับชาติ นี่คือรูปนะครับ จริงๆแล้ว ผมมี ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่จะได้มาที่นี่นะครับขอบคุณให้ ของขวัญครับที่ช่วยผมมากๆครับ Kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. แปลว่า ถ้าเรามีอายุยืนยาว ผมหวังว่าเราจะได้พบกันอีกครับ Salam Malaysia Madani. Terima kasih ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Terima kasih. ขอบคุณค่ะ ถ้ารู้ว่าพูดไทยได้ พูดไทยตั้งนานแล้ว
<laughs>
อ่านภาษาไทยหมดเลยนะคะเก่งมากค่ะ Alright, so thank you very much for your interesting information about your college. So ladies and gentlemen, what I forgot here, I would like to tell you if you need more information about our best practice, may I introduce our department head. Ladies and gentlemen, please welcome the head of Petroleum Instrumentation and Control Technology, อาจารย์วิชาญพลคง So if you need some more information about petroleum technology, you can ask him. And also, please welcome the head of welding, อาจารย์อัคกิจแก้วคำ Yes, we take care about.